สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงิน Crypto Dogecoin นะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด Dogecoin นะครับเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ บาทนะครับผมที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับตรงนี้ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับสำหรับยอดเงิน Dogecoin ที่ผมได้ทำการถอนเงินไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับได้รับเงินเข้ากระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยอดที่ผมถอนไปเนี่ยก็ประมาณร้อยกว่านะครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเหรียญนะครับในส่วนของเหรียญ Dogecoin เนาะราคา Dogecoin ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับราคากำลังโอเคอยู่นะครับผมไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้ลงเยอะนะครับก็อยู่ที่ สองบาทจุดสอง ต่อหนึ่งเหรียญ Dogecoin นะราคาเนี่ยมีขึ้นมีลงตลอดเวลาปกติอยู่แล้วสำหรับสกุลเงิน Crypto ใครที่เป็นสายเหรียญ Crypto ฟรีเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าราคาเหรียญ Crypto เนี่ยมีขึ้นมีลงนะครับเราก็สามารถเก็บสะสมฟรีได้นะครับสำหรับกระเป๋าที่ผมเลือกใช้นะครับในการรับเหรียญ Dogecoin เนี่ยผมใช้เป็น Bitkub นะยอดรวมทั้งหมดตอนนี้เนี่ยก็มีเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับมีอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบหกเหรียญนะครับผมในส่วนของเหรียญ Dogecoin ตรงนี้เนี่ยผมทำฟรีนะไม่ได้ลงทุนสักบาทนะครับเก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับเก็บเล็กเก็บน้อยมาเรื่อยๆเนาะทีละหนึ่งเหรียญสองเหรียญร้อยเหรียญนะครับก็เก็บมาเรื่อยๆทำฟรีครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน Dogecoin กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเว็บไซต์นะครับที่ผมใช้ในการถอนเงิน Crypto Dogecoin เนี่ยผมเลือกใช้เป็น คอยเพยู ดอท คอม นะครับใครที่เคยเล่นตัวนี้แล้วเนี่ยก็ยังเล่นได้ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของประวัติการถอนเงินเนาะที่ผมได้ทำการถอนไปนั่นเองนะครับล่าสุดที่ผมถอนไปเนี่ยก็คือเหรียญ Dogecoin ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด Dogecoin ที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดนะครับผมตรงนี้ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีการหักค่าธรรมเนียมในการถอนเงินด้วยนะครับแต่ถ้าเราถอนเป็น Bitcoin เนี่ยมันจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับผมสังเกตประวัติตรงนี้นะมันจะมีค่าธรรมเนียมในการถอนนะครับผมเห็นไหมอันนี้คือเหรียญ Dogecoin อ่าเหรียญ Bitcoin Dogecoin เนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียม Litecoin ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับผมเลยเลือกเป็น Dogecoin นะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวิธีการสมัครของ คอยเพยู ดอท คอม เนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรลิงก์สมัครเนี่ยจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์สมัครกันได้เลยตรงคอมเมนต์นะฮะสมัครได้ฟรีทั้ง Android แล้วก็ iOS วิธีการทำเงินไม่ยากเลยนะครับกดมาที่เมนูที่สองคำว่า View Ads นะครับที่เป็นรูปดวงตาเนาะจะเป็นการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับการคลิกเนี่ยก็คือให้เรากดคลิกนะครับผมตรงนี้จะมีเว็บไซต์โฆษณาขึ้นมามีทั้งหมดนะครับยี่สิบเก้า เว็บไซต์นะครับในการกดในการกดนะครับเราจะได้รับเป็นหน่วยซาโตชินะครับหรือว่าจะเรียกเป็นคะแนนก็ได้ในการแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะมีการคลิกอีกเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นในส่วนของแบบหน้าต่างนะตรงนี้จะเป็นแบบ Windows นะครับก็คือหน้าต่างนะครับก็จะมีทั้งหมดหกเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการอ่านบทความนะครับในการอ่านบทความแต่ว่าตรงนี้เราไม่ต้องอ่านก็ได้เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษให้เรากดเข้าไปดูแล้วก็รับในส่วนของคะแนนได้เลยต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอ สำหรับโฆษณานะครับ อันนี้ยังไม่มีเข้ามาให้เราดูครับ เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆ ที่เราเคยคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี เอ็กซ์ BitLab Profit นะครับ PrimeWall หรือว่าช่องทางอื่นๆนะครับที่เราสามารถทำได้เกี่ยวกับแบบสำรวจ หรือว่าแบบสอบถามนั่นเองสามารถเข้าไปทำได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการกดเคลมเหรียญ Crypto ฟรีนะครับทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงหรือว่า หกสิบ นาทีกดได้วันละ สี่ เหรียญนะครับเราก็สามารถเลือกกดได้เลยในการกดเคลมเหรียญ Crypto ตรงนี้เนี่ยเราก็กดรับฟรีได้เลยนะครับในการกดเหรียญเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะกดเคลมเหรียญอะไรวิธีการกดไม่ยากนะครับกดคำว่าเคลมนะครับแล้วก็กด claim now ในการกดเคลมตรงนี้เนี่ยมันจะมีการทำ web survey หรือว่าแบบสำรวจแบบสอบถามเพิ่มเติมจะได้รับคะแนนมากขึ้นนั่นเองกด claim now ตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็รอเวลา เก้า วินาทีนะครับแล้วก็แก้ captcha นะถ้ามันมีให้เราแก้ captcha แล้วก็แก้ captcha ก่อนได้เลยนะครับทำการแก้ captcha หรือว่าคลิกนะครับผมนี่แล้วก็กดเลือกเป็นในส่วนของ captcha ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกตามรูปภาพนะเป็นรูปภาพสัตว์เราก็เลือกไป แล้วก็กด claim now ด้านล่างได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับในการกดเคลมเหรียญ Crypto ฟรีตรงนี้นะครับสำหรับยอดนะครับที่เรากดเคลมมาแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงหน้าเหรียญตรงนี้เลยนะครับมันจะมีคำว่า balance นะครับผมเห็นไหมคำว่า balance ตรงนี้คือยอดที่เราทำการกดเคลมมานะครับสำหรับวิธีการถอนนะครับเราต้องกด swap ก่อนแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเหรียญบิตคอยตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็กดโอนจากบิตคอยตรงนี้เนี่ยคำว่า transfer นะครับแล้วก็โอนมาที่หน้า dashboard ตรงนี้แล้วก็ทำการถอนเงินนั่นเอง ช่องทางต่อไปนะครับก็จะเป็นช่องทางเกี่ยวกับการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำยอดเงินได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็ลองไปทำดูได้สำหรับตรงนี้ทำได้ทุกคนนะในส่วนของการแนะนำเพื่อนไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับผมประมาณนี้ วิธีการถอนเงินก็กดมาที่หน้า dashboard นะครับแล้วก็กด withdraw ตรงนี้เลยเราก็เลือกเหรียญ Crypto ที่เราต้องการถอนนะครับแต่ละเหรียญเนี่ยมีขั้นต่ำไม่เท่ากันเราก็มาเลือกดูว่าเราจะถอนเหรียญอะไรนะครับสำหรับ Dogecoin ขั้นต่ำอยู่ที่ สามพัน ซาโตชิผมมี สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสอง ผมสามารถถอนได้อีก ยี่สิบ Dogecoin ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ลองมาสมัครทำดูได้นะครับในส่วนของ coinpayu dot com เนี่ยยังจ่ายเหมือนเดิมปกตินะครับใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้ส่วนใครที่เป็นมือใหม่แล้วอยากจะสมัครทำดูก็ลองไปสมัครทำดูวิธีการสมัครไม่ยากตามคลิปด้านล่างเลยการใช้งานก็ดูได้ตั้งแต่คลิปแรกนะครับว่าใช้งานอย่างไรทำเงินอย่างไรดูได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งนะครับผมก็อัปเดตยอดการถอนล่าสุดประมาณนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับเว็บไซต์นะครับที่ผมใช้ในการถอนเงิน Crypto Dogecoin เนี่ยผมเลือกใช้เป็น coinpayu dot com นะครับใครที่เคยเล่นตัวนี้แล้วเนี่ยก็ยังเล่นได้ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของประวัติการถอนเงินเนาะที่ผมได้ทำการถอนไปนั่นเองนะครับล่าสุดที่ผมถอนไปเนี่ยก็คือเหรียญ Dogecoin ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด Dogecoin ที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดนะครับผมตรงนี้ทำฟรี ได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีการหักค่าธรรมเนียมในการถอนเงินด้วยนะครับแต่ถ้าเราถอนเป็น Bitcoin เนี่ยมันจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับผมสังเกตประวัติตรงนี้นะมันจะมีค่าธรรมเนียมในการถอนนะครับผมเห็นไหมอันนี้คือเหรียญ Dogecoin อ่าเหรียญ Bitcoin Dogecoin เนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียม Litecoin ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับผมเลยเลือกเป็น Dogecoin นะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวิธีการสมัครของ coinpayu dot com เนี่ยผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรลิงก์สมัครเนี่ยจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์สมัครกันได้เลยตรงคอมเมนต์นะฮะสมัครได้ฟรีทั้ง Android แล้วก็ iOS วิธีการทำเงินไม่ยากเลยนะครับกดมาที่เมนูที่สองคำว่า View Ads นะครับที่เป็นรูปดวงตาเนาะจะเป็นการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับการคลิกเนี่ยก็คือให้เรากดคลิกนะครับผมตรงนี้จะมีเว็บไซต์โฆษณาขึ้นมา มีทั้งหมดนะครับยี่สิบเก้า เว็บไซต์นะครับในการกดในการกดนะครับเราจะได้รับเป็นหน่วยซาโตชินะครับหรือว่าจะเรียกเป็นคะแนนก็ได้ในการแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะมีการคลิกอีกเพิ่มเติมนะครับอันนี้เป็นในส่วนของแบบหน้าต่างนะตรงนี้จะเป็นแบบ Windows นะครับก็คือหน้าต่างนะครับก็จะมีทั้งหมดหกเว็บไซต์เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการอ่านบทความนะครับในการอ่านบทความแต่ว่าตรงนี้เราไม่ต้องอ่านก็ได้เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษให้เรากดเข้าไปดูแล้วก็รับในส่วนของคะแนนได้เลยต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอสำหรับโฆษณานะครับอันนี้ยังไม่มีเข้ามาให้เราดูครับเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับในส่วนของเว็บไซต์ต่างๆที่เราเคยคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี พี เอ็กซ์ BitLab Profit นะครับ PrimeWall หรือว่าช่องทางอื่นๆนะครับที่เราสามารถทำได้เกี่ยวกับแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองสามารถเข้าไปทำได้เลยอีกหนึ่งช่องทางนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการกดเคลมเหรียญ Crypto ฟรีนะครับทุกๆหนึ่งชั่วโมงหรือว่าหกสิบนาทีกดได้วันละสี่เหรียญนะครับเราก็สามารถเลือกกดได้เลยในการกดเคลมเหรียญ Crypto ตรงนี้เนี่ยเราก็กดรับฟรีได้เลยนะครับในการกดเหรียญเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะกดเคลมเหรียญอะไรวิธีการกดไม่ยากนะครับกดคำว่าเคลมนะครับแล้วก็กด claim now ในการกดเคลมตรงนี้เนี่ยมันจะมีการทำ base survey หรือว่าแบบสำรวจแบบสอบถามเพิ่มเติมจะได้รับคะแนนมากขึ้นนั่นเองกด claim now ตรงนี้ได้เลยจากนั้นก็รอเวลาเก้าวินาทีนะครับแล้วก็แก้ captcha นะถ้ามันมีให้เราแก้ captcha แล้วก็แก้ captcha ก่อนได้เลยนะครับทำการแก้ captcha หรือว่าคลิกนะครับผมนี่แล้วก็กดเลือกเป็นในส่วนของ captcha ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกตามรูปภาพนะเป็นรูปภาพสัตว์เราก็เลือกไปแล้วก็กด claim now ด้านล่างได้เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับในการกดเคลมเหรียญ Crypto ฟรีตรงนี้นะครับสำหรับยอดนะครับที่เรากดเคลมมาแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงหน้าเหรียญตรงนี้เลยนะครับมันจะมีคำว่า balance นะครับผมเห็นไหมคำว่า balance ตรงนี้คือยอดที่เราทำการกดเคลมมานะครับสำหรับวิธีการถอนนะครับเราต้องกด swap ก่อนแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเหรียญ Bitcoin ตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็กดโอนจาก Bitcoin ตรงนี้เนี่ยคำว่า transfer นะครับแล้วก็โอนมาที่หน้า dashboard ตรงนี้แล้วก็ทำการถอนเงินนั่นเองช่องทางต่อไปนะครับก็จะเป็นช่องทางเกี่ยวกับการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำยอดเงินได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็ลองไปทำดูได้สำหรับตรงนี้ทำได้ทุกคนนะในส่วนของการแนะนำเพื่อนไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับผมประมาณนี้วิธีการถอนเงินก็กดมาที่หน้า dashboard นะครับแล้วก็กด withdraw ตรงนี้เลยเราก็เลือกเหรียญ Crypto ที่เราต้องการถอนนะครับแต่ละเหรียญเนี่ยมีขั้นต่ำไม่เท่ากันเราก็มาเลือกดูว่าเราจะถอนเหรียญอะไรนะครับสำหรับ Dogecoin ขั้นต่ำอยู่ที่ สามพัน ซาโตชิผมมี สี่พั พันสี่ร้อยสี่สิบสอง ผมสามารถถอนได้อีก ยี่สิบ Dogecoin ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ลองมาสมัครทำดูได้นะครับ ในส่วนของ coinpayu dot com เนี่ยยังจ่ายเหมือนเดิมปกตินะครับ ใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้ ส่วนใครที่เป็นมือใหม่แล้วอยากจะสมัครทำดูก็ลองไปสมัครทำดูวิธีการสมัครไม่ยากตามคลิปด้านล่างเลย การใช้งานก็ดูได้ตั้งแต่คลิปแรกนะครับว่าใช้งานอย่างไรทำเงินอย่างไรดูได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งนะครับผมก็อัปเดตยอดการถอนล่าสุดประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ